เองอะไรเองหมด ส่งเรื่องหาเนี่ย
ถ่ายรูปเอาออก โอ้ย เอาเชือกมาผูกลากรถไปได้ไหม ตามพี่ชายไป
ใจกันได้ก่อนเหรอ
ขนมอ๋อขนมที่บ้านเหรอ
อะไร
พี่บีขวดน้ำนี่ของพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเอามาแล้วค่ะ
เฮ้ยช้อนช้อน พุทธช้อนนี่มาให้พี่เอกที่ช้อนอ่ะ ช่วยอยู่นี่แหละ เอาช้อนมาสิลูก นะฮะ เราใช้ถั่วฝักยาว โอเคไหม เร็ว ไปไหนหมดอ่ะ หรือวันนี้อิ่ม หรือวันนี้อิ่ม ไม่มาเลยเว้ย
มันกินเม็ดเมื่อกี้ไปแล้วเลย
กินเม็ดเลยดิ ช้านิดนึง อิ่มอยู่แล้วมั้ง แหมฮะฉลาดไหมเห็นไหม เห็นไหมเมื่อกี้ตัวเองกินทางนู้นแล้วนะนี่มาแย่งให้อีกนะเนี่ย เดี๋ยวว่าอะไรนะเอก
อ๋อได้เดี๋ยวบอกเลย
โอ้ตอนช่วงภัยแล้งเมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วเนี่ยแย่มากเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับน้ำน้อยนะครับแล้วก็ลดน้ำไม่ได้นะครับปลาก็สักแย่เลยนะครับ พอดี ท่านสจ.เฉลิมพงษ์รังสิตนรศักดิ์ ท่านมาหาที่บ้านนะก็เลยมานั่งคุยกันนะครับว่าเฮ้ยเนี่ย ตลอดระยะที่ปฏิรูปที่ดินเนี่ยตรงนี้ประมาณ 1,200 กว่าไร่เนี่ยมันแห้งหมดเลยจะทำยังไงนะฮะพอดีช่วงนั้นก็ไปพบพี่แจ๊ดนะครับพี่แจ๊ดก็บอกว่าไม่เป็นไรน้องมาดูแล้วกันยังไงบ้างเราก็เลยมาประชุมกลุ่มชาวบ้านพอประชุมกลุ่มชาวบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อย พี่แจ๊ดก็ให้งบประมาณส่วนตัวมานะครับมาวิทน้ำเข้าทั้งหมดทั้งล็อก20ไร่ล็อก10ไร่ล็อก5ไร่นะเพื่อจะเอาน้ำเฉลี่ยเข้ามาด้วยกันนะฮะเผอิญมันเกิดช่วงวิกฤตอีกว่าน้ำเค็มหนุน นะครับเราก็เกิดวิกฤตกันอีกนะครับและตอนหลังเนี่ยนะครับ เรารับน้ำมาจาก ของระพีพัฒน์บ้างนะครับมันก็เลยช่วยได้นะจากน้ำที่เค็มก็เป็นน้ำกร่อยๆก็เลยช่วยลดได้แต่ว่าพืชพันธุ์นะครับมะม่วงต่างๆมันก็ตายไปครึ่งใบอะนะครับตายไปครึ่งใบยิ่งพืชล้มลุกอะไรเงี้ยพวกเฟิร์นพวกอะไรตายหมดเลยนะนี่ที่เห็นนี่กำลังเริ่มขึ้นมา พอพี่แจ๊ดมาช่วยปั๊บนะครับมันก็เกิดอีกว่าเมื่อเขาปล่อยน้ำมาแล้วเนี่ยนะครับน้ำมันมาไม่ได้เพราะคลองมันตื้นไงคลอง12นี่มันตื้นนะครับงั้นพี่แจ๊ดก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาโป๊ะมาลงดีกว่านะครับจากนั้นมาพอดีฝนตกบ้างอะไรบ้างแล้วก็พี่แจ๊ดก็ช่วยวิทย์อีกรอบหนึ่งนะครับจากเข้าตรงคลองรังสิตเนี่ยขึ้นมา ผ่านล็อก20ไร่ล็อก10ไร่แล้วมาล็อก5ไร่ นะฮะ3 เดือนผ่านมาก็ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับว่าพืชพันธุ์ต่างๆมันเริ่มดีขึ้นนะครับผมก็อยากฝากนะครับว่าพี่น้องนะครับทุกคนที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปฏิรูปนะครับทั้ง 2,200 ไร่เนี่ยนะฮะต้องขอบคุณพี่แจ๊ดนะครับว่าได้มาดูแลชาวบ้านจริงๆและ ลงพื้นที่จริงๆนะครับว่ามาเห็นนะครับปัญหาและแก้ปัญหานะครับเบ็ดเสร็จในตัวเหมือนกับ one stop service นะครับ